นะครับที่เป็นอดีตทีมชาติไทย นะครับ มามอบรางวัลทั้ง3รางวัลทั้ง4รางวัลนะครับ ทั้ง4รางวัลพร้อมถ้วยครับรางวัลที่4นั่นมีแต่รางวัล รางวัลที่4
วิษณุบี
วิษณุ 24B ครับเชิญครับ เชิญรับรางวัลครับไม่มีถ้วยนะครับ รองชนะเลิศอันดับ3นะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ไปมอบตรงนู้นแหละ นั่นแหละครับนั่นแหละถูกต้องถูกต้องครับ
นักกีฬามาอยู่ตรงนี้ได้ไหม รางวัลที่4ครับผม
รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่แดง ซาลอนเอ ด้วยพร้อม รางวัล
รับด้วยเลย
เดี๋ยวหนึ่งสองกล้องนี้นะครับกล้องนี้ เอากล้องอื่นครับ
เอากล้องนี้หนึ่งสองโอเค
เดี๋ยวเรากล้องนี้
รองชนะเลิศอันดับ1วิษณุ 24C
มันไม่เห็น
ด้วยพร้อมเงิน
ไม่เห็นฉากไม่เห็นฉาก เราต้องมายืนทางนี้
เป็นภาพที่น่าประทับใจครับ พี่ๆน้องๆกันทางนั้น วันนี้ถือว่าตะกร้อไม่ขาดนะครับแข่งกัน มีแต่คู่ชิงนี่แหละครับ เล่นกัน2เซต
มาถึงรางวัล ที่2แล้ว
วิษณุ 24รองชนะเลิศอันดับ1
มอบให้ใครเป็นคนมอบ
เดี๋ยวเขาจัดไปแล้วครับ
ถ้วยพร้อมเงินรางวัลครับ
ครับผม พี่ครับ
ครับ
และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเซปักตะกร้องานรอยพระพุทธบาทประจำปี 2566 ได้แก่แดงซาลอน
มอบให้ตัวเองมอบให้ตัวเอง
ซี
แชมป์ครับแชมป์ แชมป์ครับแชมป์มอบให้เจ้าของ
ไม่ได้โกงครับ
ดีเนาะดี
แต่ดีอยู่
โทษครับล็อกแล้ว
ทีมจากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จากอำเภอหล่มสักขอบคุณกรรมการทุกท่าน ที่ ได้ส่งทีมเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี คือปีนี้ผมก็56แล้วครับแต่ก็ยัง พอบินได้ ครับคือร่างกายมันต้องรักษาครับ เหล้ากินได้บุหรี่สูบได้แต่เราต้องออกกำลังกายทุกวันครับ เล่นให้มันต่อเนื่อง แล้วมันจะรักษาสภาพเราได้ครับไม่ใช่ว่าเรากินเหล้าอย่างเดียวสูบบุหรี่อย่างเดียวมันก็ ทำให้ร่างกายมันมีแต่โทรม โอเคครับสงกรานต์ขอบคุณ น้องเอ น้องรักของพี่
มีแน่นอนใช่ป่ะ
สงกรานต์มีแน่นอนไหม มีครับ เหลี่ยมในฝันเลย จัดไป นี่ขนาดย้ายมาลงยิงไม่ลงหรอก โอเคขอบคุณมากครับผมทุกคนขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณมากครับคุณการครับ
เชิญถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระทึกครับ
เอายัง
สังภาพแน่นอน
ช่างภาพในลวดลายดีจังเลย
ยอดดีจัง
ไปภาพเดียวไปภาพเดียว ไปนี่
หนึ่ง สอง มา ป๋า เข้าไป ขยับขวาหน่อยขวา
เราอยู่ที่
พอ พอครับหนึ่งสอง
ไปซิงให้ค่อยนำ
เอา
โอ้
มา พี่นายมา หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับเนี่ยกล้องนี้โอเคยังเนี่ย
ได้หมด เดี๋ยว ขอเดี๋ยวไมโครโฟนหน่อย
เต็มที่
ขอบคุณที่ครับถือว่าเป็นเหรียญด้วยเลย
ปีนี้ถ้าไม่ได้เหรียญก็จะเศร้าแล้ว
พี่มันจะพูดยังไงนะ ไม่รู้จะพูดยังไงให้แล้วนะ
ผมไป
สามคนเนี่ยหนึ่งว่า
ผมไปด้วยนะ
เหงาอีกเลย
ผมไปด้วยนะไปถ่ายวิดีโอครับ
ได้ครับเราให้ฝากด้วย
ครับ
จัดไปไปนี่รถเต็มเลยแบงค์ไป10หน้าฮะร้านแกไปเที่ยว จากนั้น
นี่เลย
เอา
ถ่ายตลอด
ส่งไปเมืองนี่เหรอส่งไปโชว์เรียนเมืองนี่เหรอ เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีโชคดี กลับด้านซ้ายดี พอมือมีธุระ